รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยบ่อเบ้อเร่อเบ้อร่า เป็นไร่ๆแบบนี้ปลานิลคงจะเยอะไปหมดเลยนะน้ำก็สะอาด ทำไมบางคนเขาก็บอกว่าปลานิลกินเสร็จแล้วมีกลิ่นโคลนกลิ่นดินไม่น่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิเขาเลี้ยงด้วยอะไร ฉันละกลัวกลัวบางคนเขาบอกว่าปลาแบบนี้เลี้ยงด้วยหมาเน่าบางละอะไรบางละโอ้คิดกันไปเยอะแยะต่างๆนานา พี่สุทนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่บ่อปลานิลหมดเลยเหรอ
บ่อปลานิลกับ ปลาตะเพียนมีปลารวมหลายอย่าง
อ๋อเลี้ยงรวมกันเหรอ
เลี้ยงรวมและปล่อยกุ้งขาวด้วย
อ๋อกุ้งขาวอ้าวแล้วปลามันไม่กินกุ้งเหรอ
ไม่กินไม่กิน
แล้วเวลาให้ก็ต้องให้ทั้งอาหารกุ้งอาหารปลา
ก็ ไม่ใช่ให้อาหารปลาอย่างเดียวกุ้งมันจะมากินได้ลำ
อ๋อ
เอาอาหารเทใส่กระชังแล้วปลาก็จะมากินรวมกับกุ้งกุ้งกินรวมกับปลาเนี่ยพวกปลานิลถ้าเกิดมันจะเหม็นต้องพวกทิ้งขี้ไก่กับขี้หมู
อุ้ยอุ้ย เรายังให้กินขี้ไก่กับขี้หมูไหม
นี่ไม่ได้กินเขากินลำอย่างเดียว
เพราะว่าเขาบอกว่ากินขี้เสร็จแล้วถ้าไก่มันมีพยาธินะปลามันก็กินพยาธิพอเราไปกินปลาปลาก็พยาธิก็มาเข้าเราอีก
นั่นแหละเดี๋ยวเขาไม่ได้แต่ถ้าพวกปลาทับทิมก็จะเลี้ยงกระชังกินอาหารเม็ดเลี้ยงในคลองน้ำผ่าน
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราก็ต้องไปซื้อลูกปลานิลมาปล่อย
ซื้อลูกปลานิลหมัน
คือมันไม่เพาะพันธุ์
มันไม่เพาะพันธุ์มันเหมือนเอาฮอร์โมนให้กินเหมือนแน่ทำให้เป็นในปลาขยายพันธุ์ไม่ได้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ต้องซื้อปลานิลหมันมาเวลาเราจะเลี้ยงเราก็ต้องไปซื้อลูกปลามาอย่างเดียวเราจะไม่สามารถเพาะเองได้พี่สุทนเห็นเขาบอกว่าทำไมปลานิลเวลากินบางทีมันเหม็นขี้ดินนะ
อาหารมันไม่พอกินมันก็เก็บดินกินเนี่ยคนมันหิวอะมาคนหิวจะกินอะไรก็เหมือนคนเนี่ย
อ๋อ โอ้ตายถ้างั้นถ้ากินปลานิลนะวันไหนได้กลิ่นขี้ดินก็มาโอ้ฉันสมเพชแสดงว่ามันอดอยาก อ๋อ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวก่อนปลานิลนี่ต้องเลี้ยงนานไหมกว่าเราจะกินได้อะตัวฝ่ามือหนึ่ง
แล้วแต่จะเลี้ยงตัวฝ่ามือก็ได้ประมาณ 6-7 เดือน
6-7 เดือนนี้ก็ประมาณ 5-6 ขีด
5-6 ขีดแต่ถ้าเลี้ยงประมาณ10 เดือนขึ้นไปก็จะประมาณโลฝ่าโลครึ่ง 2 โล
และส่วนใหญ่ เราจะจับขายนี่ตอนน้ำหนักเท่าไหร่ได้ราคาดีสุด
ก็ต้องโลฝ่า7 ขีด7 ขีด8 ขีดโลฝ่าโล
โอ้ย
1 โล 2
ใหญ่สุดได้เท่าไหร่อ่ะ
ตัว 2-3 โลก็มี
โอ้ยตายไม่อุ้มมาเป็นถาดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็อุ้มมาเป็นถาดเลยที่เขาเลี้ยงอาหารเม็ดนะ
โอ้ เราเลี้ยงอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยถึงเวลาเขาก็มารับของเราไปใช่ไหม
ถึงเวลาปลาเราไซส์ขายได้เขาก็มา
อ๋อจ่ายสดเลยไหมจ่ายสดหน้าบ่อ
เราก็ติดต่อเขามา สดใจสดตีตามราคาน้ำหนักปลา
เออ ตีตามโอ้แล้วเราก็ไปซื้อลูกปลามาใหม่
เราก็ไปซื้อลูกปลามาลงใหม่
ฉันน่ะอยากกินปลาขึ้นจากบ่อปุ๊บกินปั๊บเลยเนี่ยฉันจะมีบุญได้กินไหมเนี่ยพี่สุทน
เนี่ยก็มีเนี่ยนี่ที่บ่อเนี่ยเดี๋ยวมา
เหรอเนี่ยแล้วผู้ชายที่เขายืนอยู่ในเรือนี่เขาทำอะไรเขาจะจับปลาเหรอ
เขาจะจับปลาให้ดู
เหรอไหนๆจับพี่จับปลาให้ดูหน่อยแซ่
จับโชว์หน่อย
โชว์หน่อย ทั้งหมดนี่ช่างแล้วเนี่ยกี่พันโลเนี่ยหมด
ไร่ละ 2,000 ตัว
จับขายตัวละโลก็ได้ 2,000 โล
2,000 โล
โอ้รายได้ดีเนาะ อาจารย์รับงานเอ็นรับงานเอ็นน่ะรายได้ก็เลยดีหน่อย ลงเรือเลย อุ้ย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูไก่ผัดแมนจูเลียนมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่อกไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยไข่ขาวและแป้งทอดกรอบ เคล้าผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่น้ำมันผสมตรามรกตไลท์ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำอกไก่ลงทอดจนกระทั่งสุกเหลือง ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำมันผสมตรามรกตไลท์ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หอมแขกหั่นเต๋า พริกฝรั่งสามสีหั่นเต๋าและแครอทผัดพอสุก ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำป่นและน้ำ ผัดให้เข้ากัน ใส่ไก่ที่ทอดไว้ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ จัดใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ช่วงสีสันโซน โซนแห่งความสุขคูณ 2 สุขที่ได้ทานของอร่อยในเมนูสุขภาพ กับเมนูคีโตชีสเค้กบราวนี่มาฝากกันค่ะ วิธีทำครีมชีส ใส่ครีมชีสลงในภาชนะ ตามด้วยไข่ไก่ วานิลาชนิดผง จากนั้นใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่น brown sugar สูตรคีโตตราสีสัน ให้ความหวานได้อย่างลงตัวโดยปราศจากน้ำตาล ดีต่อสุขภาพ เคล้าผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ วิธีทำบราวนี่ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำหวานเข้มข้นกลิ่น brown sugar สูตรคีโตตราสีสันให้ความหวานได้อย่างลงตัว โดยปราศจากน้ำตาลดีต่อสุขภาพ ต่อด้วยใส่เนยสดชนิดเค็มละลาย คนผสมให้เข้ากัน ใส่แป้งมะพร้าว ใส่เกลือฮิมาลายัน ใส่ดาร์กช็อกโกแลตละลาย จากนั้นใส่วานิลาชนิดผง คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ค่ะ ตักส่วนผสมบราวนี่ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ตามด้วยส่วนผสมครีมชีส เกลี่ยหน้าให้เรียบ จากนั้นใส่ส่วนผสมบราวนี่ ใช้ไม้ปลายแหลมวาดตกแต่งให้สวยงาม วางลงในหม้ออบลมร้อน อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส นานประมาณ 30 นาที หรือจนกระทั่งสุกนำออกพักไว้จนเย็น จัดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟูและใบสะระแหน่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความอร่อยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สีสันโซน ชุมชนคนรักสุขภาพ และสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตราสีสันได้แล้ววันนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ข่าวดี สีสันแจกโค้ดส่วนลด 50 บาท เมื่อช็อปที่ Facebook และ Line แอดสีสัน
สว.รส สว.รส พี่จับปลาให้ดูหน่อยเซ่
จับโชว์หน่อย
โชว์หน่อย อุ้ยอ๋อจับแล้วเหรอเออตัวเบ้อเร่อเลยแล้วเวลาเขามาซื้อปลาเราต้องวิทน้ำใช่ไหม
ยุบน้ำออกคลอง
ออกคลองไปเลยอ่ะแล้วน้ำก็หายหมดสิ
เพราะบ่อคนละเจ้ากัน ก็ขากลับก็วิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อวิทน้ำกลับมาใหม่อ๋อแล้วเราจะฆ่าเชื้อโรคได้ไงถ้าเกิดน้ำมันสกปรกไม่สก
กลับมาใหม่ ก็เอาน้ำใหม่เข้ามาไงพอตอนนั้นก็หว่านปูนขาวก้นบ่อ
ปูนขาว
ให้มันกันให้น้ำใส
อุ้ยนี่ไงนั่นมีปลาอยู่ในนี้ 2-3 ตัวใหม่ๆเลย
ตัวใหญ่รับรองคุณภาพ
ตัวใหญ่ ยังไงปลาพวกนี้มันก็ไม่มีท้องไม่มีไข่ถูกไหม
ไม่มี
อ๋อ
ใหญ่ไม่มีที่เขาฟักตามประหมันตัว4 นิ้วเอง
อ๋อทำไมมันไม่เห็นมันดิ้นมันกระดิกเลยขึ้นมาก็ตายเลยเหรอ
มันเศร้าใจมั้ง
มันตกใจอะสิอ๋อเนี่ยกระดิกแล้วกระดิกแล้ว
กระดิกกระดิกอยู่
ทั้งหมดนี่ช่างแล้วเนี่ยกี่พันโลเนี่ยหมดเนี่ย
ถ้าเกิดลูกปลาปล่อยทีแรกก็ ไร่ละ 2,000 ตัว
2,000 ตัว
ตัวเล็กๆตัวเท่าใบมะขามอ่ะ
2,000 ตัวจิ๋วๆ
10 ไร่ก็ 20,000
พอเวลามันโตขึ้นมาก็ขายจับขายตัวละโลก็ได้ 2,000 โล
2,000 โล
โอ้ย 2,000 โลก็ได้เยอะนะ
ก็พออยู่ได้
โอ้รายได้ดีเนาะ ฮะ อาจารย์เหรอ
<laughs>
อาจารย์รับงานเอ็นรับงานเอ็นน่ะ รายได้ก็เลยดีหน่อย อุ้ยอุ้ย <laughs> วันนี้ฉันจะทำแกงเขียวหวานสูตรฉัน พี่สุทนจะลองชิมไหม
ชิมได้ไหมต้องชิมหน่อยนานๆมาทำให้สักที
แต่ฉันก็พกยาแก้ท้องเสียพกยาแก้ท้องเสียมาด้วย พี่สุทนเวลากินข้าวเนี่ยใครทำกับข้าวให้อ่ะ
แล้วแต่บ้านไหนก็จะทำก็ไปกินบ้านนั้น
อ๋อเหรออ๋อพี่สุทนมีหลายบ้านเหรอ
ไม่มีหลายบ้านหรอกแต่ไปแวะกินหลายๆบ้านหลายๆที่
อ๋อ ตายแล้ว นี่ฉันเพิ่งจะรู้นะปลาถ้ามันสดมากๆเนี่ยลงไปเสร็จมันเด้งดึงอย่างนี้เลย
เนี่ยมันจะงอมันจะงอ
มันงอเลยเนี่ยแสดงว่าเนื้อปลานิลมันสดมากเลยพี่สุทนลองชิม
สด
รสเค็มเลือกได้วันนี้พาคุณผู้ชมไปอร่อยกับร้านเด็ดที่มีเมนูรสเค็มกันที่จังหวัดพิษณุโลกกับร้าน 25 นอ หลังจากที่ทางร้านได้เข้าร่วมโครงการลดเค็มแล้ว ในวันนี้ทางร้าน 25 นอจะต้องสาธิตเมนูลดเค็มให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และอาจารย์หมอสุรศักดิ์ชมกันด้วยค่ะ
สวัสดีนะคะ ชื่อหมูหวานนะคะ เป็นตัวแทนจากร้านอาหาร 25 นนะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณแม่นะคะ ที่เป็นแม่ครัวหลักนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร 25 น จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ เปิดมามากกว่า 47 ปีค่ะ ให้บริการอาหารประเภทไทยจีนค่ะ
ทำไมชื่อ25 25 นนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนค่ะ เปิดเป็นร้านข้าวต้มมาก่อนค่ะ ก็จะเปิดดึกมากๆค่ะ แบบเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตั้งชื่อร้านอาหาร 25 นค่ะ แต่ว่าพอปัจจุบันเราเปลี่ยนค่ะ ก็คือไม่ใช่เป็นรูปแบบของร้านข้าวต้ม ตอนนี้เราก็จะให้บริการเฉพาะวันจันทร์อังคารพุธร้านเราเปิด 3 วันค่ะ แล้วก็จะขายในช่วงเย็นเฉยๆค่ะ ไม่มีนั่งทานที่ร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นซื้อกลับบ้านอย่างเดียวค่ะ
อาจารย์หมอครับน้องหมูหวานเนี่ยได้ส่งตำรับมาหนึ่งตำรับนะคะคือตุ๋นยาจีนซี่โครงและก็กระเพาะหมูซึ่งไม่ทราบว่าจากสูตรที่ให้มาน้องหมูหวานคะมันเสิร์ฟกี่ที่คะจากสูตรที่ใช้กระเพาะหมูของกี่ที่
อันนี้เป็น 1 portion ค่ะหนึ่งที่เท่านั้นค่ะ
อุ้ยหนึ่งพอชั่นหนูให้เยอะนะซี่โครง250กระเพาะหมู200อะค่ะเห็ดหอมอีกที่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะโถหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
1 portion ของหวานคือทานเป็นครอบครัวค่ะ 3-4 คน
3-4 คน
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์หมอเมื่อกี้ผมเล่าให้อาจารย์หมอฟังว่ากระเพาะหมูเนี่ย200 กรัมเนี่ยก็จะมีโซเดียมเนื้อกระเพาะเครื่องในอยู่แล้วถึง112 มิลลิกรัมส่วนซี่โครงดิบเนี่ยมีโซเดียมถึง250 กรัมแล้วคุณหมูหวานก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งอีก2ช้อนโต๊ะหนูใส่เกลือสมุทรป่นหยาบอีกครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาก็เพิ่มเข้าไปอีก8 848 โอ้ my god ความเค็มตกประมาณเกือบ 4,000 เนี่ยอาจารย์หมอ
อ๋อ4,000เนี่ย4,000ก็เยอะไปนิดนึงครับต้องลดลงมานิดนึงอันนี้ที่สุดดั้งเดิมใช่ไหมนี่ยังก่อนจะปรับใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อาจารย์หมอครับในสูตรที่ทางนักกำหนดอาหารช่วยแนะนำมาเราให้คุณหมูหวานรสซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเนี่ยจาก2ช้อนโต๊ะเหลือช้อนโต๊ะครึ่งหมูหวานเธอว่าลูกค้าจะบ่นแล้วก็จะวิ่งหนีแล้วก็จะบอกว่าไม่อร่อยไม่จ่ายเงินเธอจะเดือดร้อนไหม
ไม่ค่ะอาจารย์พอเราเปิดมานานใช่ไหมคะก็จะมีลูกค้าประจำค่อนข้างเยอะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยอายุเฉลี่ยจะสูงวัยนิดนึงค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้าง concern <laughs> เขาจะค่อนข้าง
แบบนี้แบบนี้ ค่ะ
concern เรื่องสุขภาพเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
น้องหมูหวานคะลองตำรับนี้ดูก่อนลองปรับดูนะคะพอลดโซเดียมแล้วอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าเนี่ยซุปเรารสชาติใสๆเชงเชงหอเจี๊ยนาไม่เค็มรับประทานเค็มมากไม่ดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วถ้าลูกค้าเขา happy กับหนูหนูบอกคุณแม่ลองปรับเมนูอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวร้านเราก็จะเป็นร้านอาหารจีนต้นตำรับที่รักษาสุขภาพของลูกค้านะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอให้ขายดีเซ็งยี่ห้อเซ็งยี่ห้อนะคะ
ครับครับขอใช้ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ตุ๋นยาจีนซี่โครงกระเพาะหมู ปกติจะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 3,079 มิลลิกรัม แต่เมื่อทางร้านปรับลดความเค็มแล้ว จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 2,613 มิลลิกรัม ปริมาณโซเดียมลดลง 15% วุ้นเส้นผัดไข่ ปกติจะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 3,108 มิลลิกรัม แต่เมื่อทางร้านปรับลดความเค็มแล้ว จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 2,365 มิลลิกรัม ปริมาณโซเดียมลดลง 24% ใน 1 วันเราควรรับประทานโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับเกลือ 1 ช้อนชา หรือน้ำปลา 3 ช้อนชา รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมลดเค็มเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ เพราะการบริโภคโซเดียมมากเกินไปอาจเสี่ยงโรคได้ค่ะ
ถ้ามีผู้ประกอบการทำอาหารที่ เค็มน้อยนะครับดีต่อสุขภาพก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคนะครับในการที่จะ มีโอกาสที่จะได้รับอาหารที่ดีแล้วก็ห่างไกลจากโรค NCD นะครับโรคไม่ติดต่อ เรื้อรังนะครับซึ่ง ในระยะยาวก็ทำให้ประชาชนเรามีสุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ห่างไกลจากโรคไตโรคความดันโรคหัวใจแล้วก็อัมพาตนะครับ
สว.รส สว.รส พี่สุทนฉันอยากจะรู้ทำไมเวลาเขาขายปลานิลเนี่ยเขาต้องขายตัวที่มันยังดิ้นดิ้นอยู่ที่แผงล่ะ
ปลาเป็น เนื้อมันจะกินอร่อยฝ่า
อ๋อแสดงว่าปลานิลนี่ถ้ามันตายแล้วเนี่ยก็เอาขึ้นมาวาง
ถ้ามันตายแล้วถ้าไปใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตเอามากินก็เหมือนกินกระดาษเช็ดชู่
อ๋อมันเนื้อมันยุ่ยหมดเลย
เนื้อมันยุ่ย
อ๋อแสดงว่าปลานี้ต้องกินสดๆแล้วฉันเห็นคนก็ซื้อไปเขาก็แค่เอาไปนึ่งกับไปเผาเกลือมันทำได้แค่สองอย่างเหรอ
ก็ต้องกินปลาสดสด สดสดปลา ทำได้ตั้งหลายอย่าง
เหรอ
ทำปลาเค็มทำ ปลาร้าทำสารพัดอย่าง
ตัดหัวมันออกแล้วก็ไปแดดเดียวแบบสลิดได้ไหม
ตัดหัว ได้
วันนี้ฉันจะทำแกงเขียวหวานสูตรฉัน พี่สุทนจะลองชิมไหม
ชิมได้ไหมต้องชิมหน่อยนานๆมาทำให้สักที
แต่ฉันก็พกยาแก้ท้องเสียพกยาแก้ท้องเสียมาด้วย
ดูแต่ในรายการให้ทำบอกอร่อยดีเนี่ย
อ๋อเหรอ นี่น้ำพริกแกงเขียวหวานนี่เขาแบบน้ำพริกแกงใต้นะเจ้านี้ ก็บอกของเขาดังเชียวนะ โอ้ ตาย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  โอ้
ใส่เยอะไหมกะทิ
อ๋อก็ใส่ไปเรื่อยๆเถอะ ค่อยๆใส่ พี่สุทนเวลากินข้าวในใครทำกับข้าวให้อ่ะ
แล้วแต่บ้านไหนก็จะทำก็ไปกินบ้านนั้น
อ๋อเหรออ๋อพี่สุทนมีหลายบ้านเหรอ
ไม่มีหลายบ้านหรอกแต่ไปแวะกินหลายๆบ้านหลายๆที่
อ๋อ ตายแล้ว เหรอ แหม พี่สุทนกินหวานไหม
ไม่ฮะ
ไม่หวานนะเอาหน่อยนึงแล้วกันไม่ใส่ไม่ได้หรอกน้ำตาลต้องมีหน่อยนะรับรองได้แกงของฉันนะพี่สุทน
ไม่หวาน
ไปสั่งซื้อที่ไหนก็ไม่มีใครเขาทำขายหรอกแบบนี้เพราะเขาทำได้อร่อยกว่านี้ไงได้อร่อยกว่านี้ไง
<laughs>
นี่เนื้อปลาถ้าเราจับมาสดๆมันจะใสแบบนี้เลยนะ
เนี่ยมันจะสดจะใสถ้าแช่ไว้แล้วมันจะขุ่น
อ๋อมันจะขาวๆขุ่นๆนี่มันสดเนาะ
ขาวขุ่น
น้ำแกงเนี่ยเวลาทำแกงนะถ้าให้มันอร่อยจริงมันต้องขลุกขลิกน้ำโจงเจ๋งเนี่ยหมดท่านะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย โอ้ตายแล้วเนื้อปลานี่ฉันเพิ่งจะรู้นะปลาถ้ามันสดมากๆเนี่ยลงไปเสร็จมันเด้งดึงอย่างนี้เลย
เนี่ยมันจะงอมันจะงอ
มันงอเลยเนี่ยแสดงว่าเนื้อปลานิลมันสดมากเลย
สด
นี่ฉันใส่พริกขี้หนูด้วยนะ ใบชะพลู อ่ะพี่สุทนลองชิม
ลองชิมดูสิรสชาติ
อ่ะชิม
เหมือนจะ
ใช่
ดูในรายการโทรทัศน์หรือเปล่า
พูดไม่ได้นะของฉันน่ะอร่อยนะพี่นะ
ไม่ได้เลย
ใช้ได้ไหม
รสชาติใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยใช่ไหมนี่ไม่ได้ใส่อะไร
ไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย
เห็นไหมไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเลยเห็นไหมพี่สุทนดูสิดูน่ากินชะเนี่ย พี่สุทนเลี้ยงปลานิลมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ออกเรียนอายุ16มั้ง15 16นู่น
โอ้ ก็เลี้ยงปลานิลมาเป็น10 ปีแล้ว
ตอนนี้ 65แล้ว
65แล้วเหรอนึกว่า 45
65 65
โอ้นึกว่า45เนอะโอ้
65
เลี้ยงปลานิลต้องไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยแค่ให้อาหารตามเวลา
ไม่ต้องมีความรู้แล้วให้อาหารตามเวลาโตแล้วก็จับก็แค่นี้
โอ้ตายแล้วก็ยังมีรายได้ดีนะยังไงก็เป็นปลาที่แบบเป็นปากท้องของคนจะยากดีมีจนก็ปลานิลตัวเดียวกินได้ทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน
ปลานิลน่ะเป็นปลาสำหรับชีวิตของพวกเรานะ ยามที่หมูก็แพงไก่ก็แพงกุ้งก็มีราคาเศรษฐกิจแบบนี้ปลานิลนั่นแหละดีที่สุดไม่ต้องไปเดินห้างด้วย ถ้าอยากจะซื้อปลานิลสดๆต้องมาที่บ่อแบบนี้ บ่อปลานิลของกำนันสุทนที่บางเสาธง ไม่น่าหายากหรอกคุณแค่ GPS ก็ขับตามเข้ามาอย่าขับเลยลงไปในบ่อล่ะ <laughs> สว.รสหมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันนะเรามาดูนะว่าคนสูงวัยแบบนี้ ชอบเที่ยวชอบสนุกแบบไหนแล้วมันมีรสชาติของชีวิตกับคุณไหมแถมอาหารจานอร่อยรสชาติเด็ดมีทุกสัปดาห์นะครับ อ้าวนี่ไงใบชะพลูใบสวยจังเลย
เอาไปเลย
เอาไว้ทำอะไรอ่ะกินเมี่ยงคำเหรอ นี่เอาเนื้อวัวนะ วาง เอาเหรอ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปสว.รส